องโตได้เพราะว่าตลอดระยะเวลาเก้าปีอายล่ำแต่กาฬสินธุ์สารคามบ่เคยล่ำขอนแก่นจักเถื่อ
ล่ำกาฬสินธุ์ติ อาจารย์ลงศูนย์ขอนแก่นมาเบิ่งกันนะเอา
นี่มาเฮาแค้นขอนแก่น
ล่องเบิ่งกันนะ อวยเขาหาหมอลำขอนแก่นเบิ่งกันนะเป็นจังไหนเออ
ฝากพี่น้องเด้อ
เป็นจังไหนเนาะเนาะล่ำกาฬสินธุ์มาเก้าปีมาล่ำขอนแก่นเบิ่งจะน้อยแน่
สายพยมลงตาล
สวดสว
พันสำเนียงบ่หวาน
ด
พระคุณท่านอย่าฟ้าวนาย เสียงนี้แม่ล้านสาย ของคุณยายแต่เขาลาวยองทองละมุน ข้านิ่งหาแต่ว่าบุญ ย้อนความคุณมาทับนอนตกอับละทนสวงย้อนเกิดน้ำมวนเนื้อ เอาซ้ำนี่ละ
เอา
น้อยๆแคนๆบ่
มันตื่นเต้นดิ
โอ้
ตั้งแต่ออกมาอายอยากมาซ้อมก็ไม่ให้อายมา